带箭的朋友 เพื่อนที่มีหนามแหลมคม 小兔子、小鸭、小猴子又跳起了皮筋儿。他们又跳又笑，玩得好开心哟。 กระต่ายน้อย เป็ดน้อย และลิงน้อย กระโดดหนังยางเล่นกัน พวกเขาเต้นและหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน 箭猪只好在一边看着，不能和他们一起玩了。 เม่นได้แต่เฝ้าดู ไม่สามารถเล่นกับพวกเขาได้ 小猴子调皮地接过话茬儿：我刚才只是说说笑话，我同意让他做我们的朋友。 ลิงน้อยซุกซนเข้ามาหาเม่น ฉันแค่ล้อเล่น ฉันยอมให้เม่นเป็นเพื่อนของพวกเรา 小兔子指指西边说：哎呀，大灰狼！ กระต่ายน้อยชี้ไปทางทิศตะวันตก แล้วพูดว่า ไอ้ย่า หมาป่าตัวร้ายมาแล้ว 他们三个拉着箭猪准备向北边逃走，可是抬头一看，一头凶猛的狮子这正向这里走来。ทั้งสามคนดึงเม่นและเตรียมตัวที่จะหนีไปทางทิศเหนือ แต่เมื่อพวกเขาเงยหน้าขึ้นมอง สิงโตที่ดุร้ายก็เข้ามาใกล้ที่นี่เช่นกัน 你们有皮筋儿，我身上有箭，可以射他们呀。箭猪说：พวกคุณมีหนังยาง และฉันมีหนามแหลม พวกเราจะยิงมันได้ เม่นพูด 这一箭正射在狮子大王的嘴唇上，痛得他直叫，掉头逃走了。ลูกธนูกระทบริมฝีปากของราชาสิงโต ทำให้เขากรีดร้องด้วยความเจ็บปวด และหันหลังวิ่งหนีไป 小猴子、小兔子、小鸭子齐声地喊道：“多一个朋友，多一份力量。”箭猪也开心地笑了。ลิงน้อย กระต่ายน้อย และเป็ดน้อยร้องพร้อมกัน มีเพื่อนอีกหนึ่ง มีแรงเพิ่มอีกมาก เม่นก็หัวเราะอย่างมีความสุข ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ